เว็บขายส่ง 1688 จากจีนหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารวิธีการนำเข้าสินค้าจากจีนแบบถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาเว็บ 1688 นะคะ เป็นโรงงานมาขายเองเลยนะคะ ขายให้กับคนจีนแน่นอนว่าเว็บก็จะต้องเป็นภาษาจีนนะคะ
ประเภทของเว็บก็จะเป็นเว็บขายส่งนะคะ ระดับราคาเนี่ยก็จะเป็นราคาที่ถูกมาก เพราะว่าเป็นโรงงานมาขายเองค่ะ ส่วนเครดิตความน่าเชื่อถือของร้านเนี่ยก็จะปานกลางนะคะ เพราะว่าโรงงานมาขายเองก็ใครที่เป็นโรงงานเนี่ยสามารถมาขายได้เลยทางเว็บไม่ได้มีการคัดร้านค้ามาให้เรานะคะทำให้ระดับคุณภาพสินค้าจะอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะคะ เพราะว่าทางเว็บจะไม่ได้พิจารณาในเรื่องของคุณภาพของร้านค้าเช่นกันค่ะ โรงงานไหนมีสินค้าอะไรก็สามารถที่จะเอามาขายได้ ทางเราจึงเป็นคนที่จะต้องเข้าไปเช็คเองนะคะ สำหรับเว็บ 1688 เนี่ยเหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการนำไปขายส่งนะคะ เหมาสินค้าเยอะๆจากโรงงานเพื่อที่จะได้ต้นทุนในราคาที่ถูก แล้วก็เอาไปขายทำกำไรได้ค่ะ ความทันสมัยของสินค้าในเว็บนะคะ ก็จะไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่ค่ะ ก็คือจะอยู่ในระดับปานกลางนะคะ เพราะว่าทางโรงงานเนี่ยก็จะผลิตสินค้าอะไรแล้วเขาก็จะผลิตสินค้าลายนั้นๆไปนะคะ เราสนใจสินค้าอะไรก็สามารถที่จะหาได้จากในเว็บนี้ค่ะ แต่ก็จะไม่ได้เป็นการอัปเดตสินค้าตลอดเวลานะคะ ส่วนช่องทางการใช้งานเว็บ 1688 เนี่ยสามารถใช้ได้ทางเว็บไซต์ แล้วก็ทางแอปพลิเคชันบนมือถือค่ะ ใครที่ดูไม่ทันหรือว่ามองไม่เห็นสามารถที่จะกดเซฟคลิปนี้ไว้เพื่อที่จะได้กลับมาดูย้อนหลังได้นะคะ ส่วนใครต้องการที่จะดาวน์โหลดตารางเมื่อสักครู่เนี่ยที่แฟร์อธิบายไปนะ ก็สามารถทักไปที่นี่ได้เลยนะคะ ทักไปแล้วพิมพ์คำว่าขอรับ 5 เว็บไซต์สรุปสั่งสินค้าจากจีนค่ะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ